หัวข้อเหตุการณ์เสียชีวิตที่ห้างซิดนีย์ ชายไล่แทงในห้างซิดนีย์เสียชีวิต 6 ศพ บทความ วันที่ 13 เมษายน ห้างสรรพสินค้าชานเมืองทางตะวันออกของนครซิดนีย์ในประเทศออสเตรเลียกลายเป็นที่ระลึกของเหตุการณ์น่าเศร้าเมื่อชายหนึ่งทะเลาะวิวาทกับผู้อื่น และใช้มีดไล่แทงคนอย่างไม่มีเหตุผล ผลที่ตามมาคือการเสียชีวิตของผู้คนอย่างไม่รู้สึกผิดหวัง ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในย่านแยกบอนได แหล่งช้อปปิ้ง และศูนย์กลางคมนาคมของเมืองซิดนีย์ ตำรวจได้รับรายงานเสียงปืนที่ห้างสรรพสินค้าเวสต์ฟิลบอนได้และทันทีเร่งรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่นานตำรวจได้รายงานว่ามีผู้เสียชีวิต 6 ราย และผู้บาดเจ็บอย่างร้ายแรง 8 ราย ซึ่งรวมถึงผู้ที่อยู่ในอันตรายถึงชีวิต1 คน การเร่งสืบสวนเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากผู้ก่อเหตุยังไม่ได้รับการระบุอย่างชัดเจน และส่วนใหญ่จากผู้ที่เสียชีวิตไม่อยู่ในบัญชีผู้ก่อการร้ายที่มีความเสี่ยงสูงของรัฐบาลกลาง นอกจากนี้ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับแรงจูงใจของผู้ก่อเหตุในเหตุการณ์นี้ วิดีโอที่ได้รับบันทึกจากห้างซิดนีย์แสดงชายหนึ่งที่สวมกางเกงขาสั้น และเสื้อกีฬาแขนสั้นถืออาวุธมีดและวิ่งเหยาะๆในห้างการให้ความสนใจต่อเหตุการณ์นี้จึงยิ่งสูงขึ้น ตำรวจได้ประกาศให้ประชาชนหลีกเลี่ยงพื้นที่ และได้มีการอพยพคนออกจากห้างรถฉุกเฉิน และรถตำรวจจอดเต็มบริเวณที่เกิดเหตุ เพื่อให้ความปลอดภัยแก่ประชาชนที่เข้ามาใช้บริการในห้างซิดนีย์ หนุ่มชาวซิดนีย์ชื่อบินที่เป็นพนักงานในห้างสรรพสินค้า เล่าเหตุการณ์ที่เข้าใจได้ว่าชายหนึ่งอย่างเฉพาะกลัวและสับสนเมื่อเห็นรอยเลือดยาว 10-20 เมตร และร่างผู้เสียชีวิตบริเวณทางเข้าร้านชาแนลชั้น 4 นอกจากนี้เพื่อนร่วมงานของบินยังเห็นผู้ก่อเหตุถือมีดเล่มใหม่ ยาวราว 30 เซนติเมตร